สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะจะมาชมนะครับมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องนะครับผมนะ ธรรมชาติความเก่าของพระสมเด็จวัดระฆังนะเพื่อนๆนะครับเนาะ ที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมวันนี้นะครับ นะครับที่เป็นสองสิ่งที่ ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับผมนะ ก็คือนี่นะครับ เนื้อเหลืองนวลนะครับผมนะแล้วก็ความแห้งนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับเนื้อเหลืองเนื้อเหลืองนวลนะครับแล้วก็ความแห้งนะครับ นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ดูกันนะครับผมนะ นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆนะครับก็จากที่นะครับนะผม ก็ศึกษานะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับเนาะหนังสือพระสมเด็จนะครับนี่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ดูนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนื้อนะครับเนื้อเหลืองนวลนะครับ เนื้อเหลืองนวลเขาก็คือเป็นความเก่าของ ปูนนะครับเนาะ เป็นความเก่าของปูนนะครับปูนก็คือ ปูนก็คือมวลสารที่เอามาสร้างพระนะวันนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับเนื้อเหลืองนวลนะครับ นะนะครับเพื่อนๆพี่ดูองค์นี้นะครับผม แล้วก็องค์ที่ผมนะครับเอามาใช้เป็นตัวอย่างนะครับดูนะครับเนื้อเหลืองนวลนะครับนะ แป๊บนึงนะพี่ไม่สูงเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เนื้อเหลืองนวลแล้วก็ความแห้งนะครับจะแห้งเลยนะ จะแห้งกลางเลยนะนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับจะมาบอกกล่าวกันนะครับผมนะ วันนี้นะครับเนาะนะครับก่อนจะไป เข้าเรื่องเข้าราวนะครับเนาะ ขอนะครับข้ามเรื่องเก๊แท้นะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะพระสมเด็จ พระที่เราเกิดไม่ทันมันจบยากนะครับเนาะ นะครับมันจบยากนะครับก็ เอาเป็นว่านะครับ ผม เก็บแนวทางนี้แล้วกันนะคุณวีนะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะก็ข้ามเรื่องเก๊แท้นะครับดูด้านหลังนะคุณวีนะครับ ดูรอยบีเห็นไหมครับ นี่นะนะครับ เห็นไหมครับเหลืองแห้งเหลืองแห้งนะครับเนาะเป็นสิ่งที่ ไม่อยากให้เพื่อนพี่นะครับเนาะมองข้ามนะครับผม ก็มาดูกันเพื่อนพี่นะครับนะ เห็นไหมครับเหลืองแห้งนะเพื่อนพี่นะครับ อ่ะอีกองค์นะครับเห็นไหมครับทุกเล่มนะครับเนาะเหลืองแห้งนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ระฆังองค์แชมป์นะครับเห็นไหมครับ พระเขาจะมีความเหลืองความแห้งนะครับผมนะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พระของลุงนิดนะครับที่ผมเคยลงคลิปสั้นนะครับเนาะ วันนั้นคนดูเป็นหลายเป็นหลายแสนแล้วนะครับเนาะอันนั้นก็เหลืองแห้งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมนะ ขึ้นรูปให้ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนื้อเขาจะแห้งนะครับนะความแห้งนี่สำคัญนะพวกนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นดินจินผงนะครับเนาะโลหะนะครับโลหะก็มีความแห้งนะครับ นะครับความแห้งนะครับแล้วก็ เนื้อเหลืองนวลนะครับผมนะที่อยากจะให้ดูกันวันนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็มาดูพระที่นะครับที่ผม แกะๆมาแล้วกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เนื้อหลวงเนื้อเหลืองนวลนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีความแห้งนะครับเห็นไหมครับ หน้าหลังนะนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็องค์กลางนะครับ องค์กลางนี่ผม พูดตรงๆนะครับผมชอบเนื้อที่สุดนะครับแต่สภาพมีอยู่เท่านี้พี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อเหลืองนวลแล้วก็ความแห้งนะครับ องค์กลางเนี่ยนะครับถ้าดูดีๆนะครับเนื้อหาโซนเนี่ยนะครับ โซนเดียวกันกับองค์นี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นออกเหมือนเนื้อที่เขาเรียกไอ้ขนมตุ๊บตับนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับขนมตุ๊บตับได้ไหมครับเนี่ย ที่เรากินตอนเด็กๆนะครับที่มันติดฟันดีๆนี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหลืองแห้งนะครับเนาะเนื้อเนื้อเหลืองนวลนะครับแห้งนะครับ มันมีส่วนอื่นใช้ใช้ดูเหมือนกันนะครับคนอื่นดูยังไง มันไม่มีผิดมันคือมันคือมันไม่มีถูกนะครับส่วนอื่นผมก็ใช้ดูเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นะครับพิมพ์หรืออะไรนะครับผมก็ใช้ดูแต่วันนี้ ผมจะมาพูดแค่สองอย่างนะครับเนาะง่ายๆสั้นๆนี่แหละครับเนาะ เนื้อเหลืองนวลแล้วก็ความแห้งนะครับเห็นไหมครับ นะครับอันนี้จะออกเหลืองๆเขียวๆไปทางอีก เขาเรียกคล้ายๆเขียวก้านมะลินะเพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็เห็นไหมครับ นี่นะครับความแห้งนะครับผมนะ นี่นะเพื่อนๆนะครับนะ พระเก๊นะครับนะ พูดมันก็ต้องมีให้ดูนะครับ เหลืองจริงนะครับแต่เหลืองแบบกระดำกระด่างเห็นไหมครับแล้วก็เห็นไหมครับ ความไม่เหมือนคือเขาไม่แห้งมันพี่ เห็นไหมครับเขาจะมันเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ของมันเทียบกันได้เป็นพี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยความมันกับความแห้งเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความมันกับความแห้งนะครับยิ่งเปรียบเทียบกับองค์นี้ยิ่งชัดนะนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ จะมันวิบวับวิบวับเหมือน เหมือนทาชะแลกนะนี่นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องนะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ความมันแล้วก็ผิวเห็นไหมครับ ผิวนะครับเนาะดูข้างนอกนี่เหมือนเก่าเห็นไหมครับมีรากปักจงปักชีมีเก่านะพี่นะ มีเก่านะครับเหมือนเก่านะครับดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมีรากปักจงปักชีเหมือนเก่านะครับแต่เราลงกล้องเลยครับ มันไม่ได้คือ ความแห้งไงครับนะครับ เห็นไหมครับ ความแห้งไขเขยผิวก็ไม่มีเห็นไหมครับ อันนี้คือพระเก๊นะครับแล้วก็ดูนะครับเนื้อหาพระแท้ไหมครับ เหลืองนวลเห็นไหมครับความแห้งครับ จะแห้งกลางเลยนะพี่นะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะนะครับจะแห้งกลางเลยนะนะครับพี่ คือวันนี้นะครับนอนเน้นกันแค่สองอย่างเนี่ยพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เน้นแค่สองอย่างนะครับเนาะ ดูพิมพ์บางทีดูพิมพ์ดูอะไรดูเส้นนะเส้นนี้บางทีผมก็ดูด้วยนี่นะครับเนาะ บางทีเราก็ดูนะครับดูเนื้อหามวลสารผมก็ดูด้วยนี่นะครับแต่วันนี้ อยากให้เน้นแค่สองอย่างนี้นะวันนี้นะครับเนื้อเหลืองนวลกับความแห้งนะครับเนาะ ทำไมผมถึงดูเนื้อเหลืองนวลกับความแห้งวันนี้นะครับเนาะ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเราเกิดไม่ทันกันนะครับนี่พี่นะมันจบยากเถียงกันไปเถียงกันมา มันก็จบยากนะพี่นะครับก็ ใครสะดวกเล่นยังไงก็เล่นไปนะพี่นะครับแต่นะพี่นะครับ ความนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนื้อเหลืองนวลกับความแห้งวันนี้นะครับมัน มันไล่ลำดับได้ครับพี่นะครับมันเรียนรู้ได้ครับนะครับ เห็นไหมครับ วักเงินคลองเจยพิมพ์สังกระจายที่ไม่มีหูนะครับเหลืองนวลเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไล่ลำดับนะครับเอาสิทธิ์ท่านดีกว่านะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ หลวงปู่ภูนะครับเห็นไหมครับ หลวงปู่ภูศิษย์สมเด็จโตนะครับก็คือต้องลุกต้องยุคหลังแน่นอนเห็นไหมครับ เหลืองนวลกับความแห้งนะครับ เขาไม่มันไงครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้มันเห็นไหมครับเนี่ยดูตรงผิวนะเห็นไหมครับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็หลวงปู่ภูนะครับเห็นไหมครับ เหลืองนวลกับความแห้งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ วัดพับเห็นไหมครับก็เหลืองนวลกับความแห้งนะครับ อันนี้ก็เห็นนะครับบางขุนพรหมเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็คือเหลืองนวลนะครับมันเหมือน มันเป็นธรรมชาติของปูนเก่านะพี่นะครับเนาะขนาดบ้านเก่าแบบที่ที่ บ้านเก่าอะนะที่ที่บางคนที่อาจจะแบบชอบดูรายการผีที่แบบไปดูบ้านลงบ้านร้างเนี่ยที่แบบอยู่ กลางป่ากลางดงนะครับพี่นะครับเห็นไหมครับปูนนะครับเวลาโดนทิ้งไปนานๆนะ มันจะออกเหลืองๆซีดๆนะครับเนาะมันเป็นธรรมชาติของปูนพี่นะครับเนาะ นะครับ แล้วนะครับเนาะ พระสมเด็จวัดระฆังเขาก็ตอนแรกนะครับเขาสร้างมาจากปูนพี่นะครับเขาสร้างมาจากปูนขาวนะนะครับแล้วพอยุคหลังๆ ยุคหลังๆท่านนะครับเนาะพระมันก็ต้องมี ยุคต้นนะครับยุคกลางยุคปลายนะครับเนาะยุคแรกๆนะครับท่านทำมาจากนี่ครับปูนขาวนะครับคุณพี่นะครับเนี่ยนะครับ นะปูนขาวจะเป็นวันนะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่ให้ดูนะครับเนาะ นะครับพอหลังๆก็จะเป็นเนี่ยนะครับ อันนี้ผมดูเป็นโซนปูนเปลือกหอยนะครับพี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่จะออกมันๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ย จะออกมีแยกน้ำตั้งอิวนะครับอันนี้เป็นยุคปลายนะครับผมนะ นะครับ มันมีสร้างหลายยุคนะมันมีนะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ คือมันไม่ผิดนะครับที่ใครจะเล่นยังไงแต่นะครับ แต่มันก็ไม่ถูกนะครับที่บางคนนะครับเนาะ มีเนื้อหาแบบปูนเปลือกหอยนะครับเนาะ อ่าก็จะยึดว่าของข้าเนี่ยใช่นะครับแล้วก็จะไปว่า เนื้ออื่นนะครับไปว่าเนื้ออื่นเป็นพระเกนะครับ มันไม่ใช่นะพี่คือมันไม่ถูกนะพี่นะครับนะ นะครับ คือมันก็แท้ทั้งคู่นะครับแต่ คุณก็ต้องไปดูว่านะครับเนาะท่านมีสร้างยุคต้นนะปูนขาวยุคหลังปูนเปลือกหอยเวลาพี่ช่างหลวงไปช่วยแล้วนะครับช่างหลวงไปช่วยแล้วก็ท่านดังแล้วก็แบบประชาชนต้องการเพราะพระสมเด็จ ของของสมเด็จโตนะครับมีพุทธคุณรักษาโรคนะครับผมนะก็เหมือนยาชนิดหนึ่ง นะครับที่คนต้องการนะครับเนาะก็เลยให้เลยได้ช่างหลวงมานะครับแล้วตอนนี้นะครับเนาะยุคแรกๆนะครับเห็นไหมครับมันก็มีแตกหักนะครับผมนะ นะครับเห็นไหมครับแตกหักเป็นปูนเปลือกขาวนะครับเนาะยุคหลังก็เลยเป็นปูนเปลือกหอยครับมันจะได้แข็งมันจะได้แก่งนะไม่รู้นะครับ นี่นะเดี๋ยว นี่นะนี่นะอ่ะเนี่ยเปลือกหอยนะครับ เนี่ยวันนาเปลือกหอยนะครับมันจะออกมันๆอย่างนี้นะพี่นะนะครับ นะครับแล้วเปลือกหอยในยุคนั้นนะพี่นะครับ เขาเลิกใช้จากเบี้ยหอยนะครับมาเป็น เงินอย่างอื่นแทนสมัยก่อนเขาใช้เบี้ยนะครับเขาใช้หอยเป็นเป็นแทนเป็นเงินนะครับเนาะแล้วยุคสมเด็จโตท่านเลิกใช้เบี้ยพอดีนะครับแล้วหอยมันก็เต็มอ่ะพอดีนะครับเบี้ยมันก็เต็มหอยนะครับ ตอนนั้นแหละครับเขาก็เลยมีมวลสารที่แบบ อูเยอะแยะนะพี่นะครับที่เอามาบด มาบดทำพระนะนี่นะครับเบี้ยหอยนะครับผมนะนะครับ นี่นะครับ ถูกไหมครับนะครับ คือ ตัวเองมีอย่างนี้ไปว่าอย่างนี้เก๊ไม่ก็มันคือมันก็ไม่ถูกตัวเองมีอย่างนี้แท้อย่างนี้ไปว่าอย่างนี้เก๊ก็ไม่ถูกนะครับผมนะ นะครับ ที่ผมพูดนะครับเพราะอะไรนะครับที่เห็นมีประเด็นดราม่านะครับไอ้สมเด็จที่ยี่สิบห้าล้านนะครับผมนะ นะครับ เห็นคนบางคนก็ว่า ใช่บางคนก็ว่าไม่ใช่นะครับเนาะมันก็ มันก็พระเขาอะนะครับผมนะก็ บางทีที่ที่พูดเนี่ยครับนะบางคนเคยเห็นอย่างนี้แท้ไปว่าอย่างนี้เก๊นะครับบางคนว่าอย่างนี้ แท้ก็ไปว่าอย่างนี้เก๊เพราะเนื้อมันคนละอย่างครับแต่พระสมเด็จท่าน มีหลายยุคนะมีสองยุคสามยุคนะพี่นะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับเนาะ ก็คือมันก็แท้ทั้งคู่นะครับแต่ ไปเถียงกันนะครับว่า เก๊นะครับเนาะไปว่าของเขานะครับมันก็ไม่ถูกนะครับแต่ อันนั้นก็พอทนนะครับแต่บางคนมันไม่มีนะครับเนาะเนี่ย เคยเห็นแต่พระเก๊อย่างเงี้ยนะครับนะครับ ตัวเองก็เคยเห็นแต่พระเก๊อย่างเงี้ยนะครับแล้วตากลับ ตากลับไปมองของ ใครไปทั่วนะครับ ใครไปทั่วว่าของเก๊นะเพื่อนๆครับอันนี้น่ากลัวนะครับผม อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าผมมองว่าเก๊นะครับเนาะ ถ้าใครมองว่าแท้นะครับนะถ้าใครมองว่าแท้นะครับนะ นะครับอยากจะซื้อนะครับอยากจะได้เยอะๆผมมาหาให้ได้นะเพื่อนๆนะครับเพราะผมบอกว่าเก๊ครับ พระเก๊มันต้องมีเยอะนะเพื่อนๆนะครับเนาะ แต่พระของลุงนิดนะที่ผมลงคลิปสั้นที่ว่าที่ผมลงคลิปสั้นไปนะครับนะที่ผมให้ดูพระไปนะครับนะ นะครับบางคนว่าพระองค์นั้นนะเก๊นะครับผมทักไปนะครับ ก็พอสมควรผมทักไปว่าถ้ามีถ้าอย่างเงี้ยเก๊หามาขายผมนะครับเชื่อไหมครับไม่เคยมีสักคนทักมาขายผมเลย นะครับ เออเก๊ต้องหามาขายได้สิครับอย่างเงี้ยผมบอกว่าเก๊อยากได้มาสิผมจะหาให้ นะครับผมจะหาผมจะหาไปขายให้นะครับ แต่อย่างลุงนิดนะครับเก๊หามาขายผมนะครับนะ นะครับผมพูดตรงๆอย่างนี้แหละวันนี้นะครับเนาะ เฮ้ยบอกว่าเก๊ต้องมีของสินะครับต้องมีของในมือสินะครับ ที่คุณว่าเก๊นะครับพระสนามมันหาไม่ยากหรอกพี่ถ้าคุณบอกว่าเก๊มันต้องมีมันต้องเห็นบ่อยนะครับพระลุงนิดนะครับ นะครับ ถูกไหมครับ เออเก๊ต้องหามาขายผมดีครับนะครับอย่างเงี้ยผมบอกว่าเก๊คุณอยากได้เอาสินะครับอยากได้เท่าไหร่ผมหาไปขายให้ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แต่พระนะครับลุงนิดนะครับคุณบอกว่าเก๊ผมบอกให้ทักมาขายผมไม่เคยมีสัก คนเลยดีกว่านะครับ ที่จะหามาขายผมนะคุณพี่นะครับ นะครับไอเนื้อเหลืองนวลนะพี่นะครับที่ผม จะเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ เพื่อนๆพี่ไปปฏิปต่อนะครับที่ผมบอกนะครับมันเป็นธรรมชาติของปูนเก่านะนะครับที่มันจะเป็นขาวๆนะครับเป็นขาวแล้วพอเก่าๆมันก็จะเป็นซีดๆนะครับมันก็เหมือนบ้านเก่านะครับบ้านที่เขาไปพิสูจน์ผีเห็นไหมครับ แรกๆที่เขาไม่ทาปูนนะที่ที่เขาไม่ได้ทาสีนะครับเห็นไหมครับมันจะออกเหลืองๆนะครับ อย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะพระเอาง่ายๆเพื่อนๆนะครับ เราสืบนะครับเราจะสืบไปหาพระสมเด็จโตนะครับเนาะเราก็ต้องสืบจาก ศิษย์ท่านนะครับที่สร้างใกล้ๆกันอ่ะเพื่อนๆพี่ดูนะครับนะอ่ะ ศิษย์ท่านที่เรารู้จักนะครับอ่ะ เนื้อเหลืองนวลความแห้งนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้หลวงปู่ภูยุคต้นนะเพื่อนๆนะ นี่หลวงปู่ภูยุคต้นนะครับเห็นไหมครับเหลืองนวลไหมครับ นะครับ เพราะท่านก็ทันสมเด็จโตท่านก็สร้างตามแบบสมเด็จโตนะครับแต่ยุคหลังๆเหมือนกันนะครับมันก็ต้องมียุคต้นยุคกลางยุคปลายอันนี้เป็นยุคต้นนะครับเหลืองนวลนะครับนะแล้วดูความเก่านี่นะครับ ถูกไหมครับ ต้นกลางปลายนะครับพอ ไปปลายดังแล้วเวลาไม่มีแล้วไงครับความต้องการเยอะก็จะเป็นเนื้อออกขาวๆที่เราเล่นกันนะพิมพ์ใจยงใจยิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ที่ยุคปลายๆท่านนะครับผมนะแล้วก็อีกองค์นะครับนะหลวงปู่ปั้นสะพานสูงนะครับ นี่เห็นไหมครับเหลืองไหมครับ เนื้อเหลืองนวลแล้วก็แห้งไหมครับอ่ะ ความแห้งหรือไม่ดูเห็นไหมครับแห้งไหมครับ เห็นไหมครับ เหลืองนวลแล้วก็แห้งไหมครับ อันนี้หลวงปู่ปั้นตะพานสูงนะครับเนาะอันนี้ครับ อันนี้แท้รอยตานะคุณพี่นะครับเห็นไหมครับ พิมพ์อะไรเขาเรียกอะไรนะ กระบอกกระบอกนะครับนึกชื่อไม่ได้ไหมครับ เหลืองนวลไหมครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เหมือนเราจะสืบอะไรอ่ะคุณพี่นะครับเนาะเรา สมเด็จโตเราไม่เราไปไม่ทันท่านกันอยู่แล้วนะครับพี่เราก็สืบจากศิษย์เขานั่นแหละครับหาของแท้ๆนะครับเราค่อยไล่ขึ้นไปนะครับก็เหมือนมีบางคนนะครับที่ให้ไล่จากหลวงปู่นาคถูกไหมครับเจ้าคุณสุพจน์ถูกไหมครับ สมเด็จอินโดจีนไปนู่นไปนี่มันก็ไล่ขึ้นไปได้นี่นะครับ ถูกไหมครับเห็นไหมครับ เนื้อเหลืองนวลแล้วก็ความแห้งนะครับนะ นะครับเพราะเหลืองนวลผมบอกตลอดว่ามันเป็นธรรมชาติของ ปูนเก่าผงเก่านะพี่นะครับมันจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับผมนะ แล้วก็ความแห้งนะครับความแห้งนี่ ใช้ดูได้หมดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ดินจีนผงนะครับโลหะนะครับเนาะอ่ะผมดูอีกทีนะครับพี่นะครับนะ อันนี้หน่อย เห็นไหมครับความแห้งนะครับอันนี้ดู เนี่ยดูกระแดดนะพี่นะครับ วิบวับวิบวับแต่ดู ดูเหมือนเก่าจังเห็นไหมครับ มีรากปักชงปักชีมีเม็ดมวลสารนะครับนะนะครับ เห็นไหมครับ จะดูดิเห็นไหมครับ ดูกระแดดไหมครับวิบวับวิบวับนะครับนี่ อันนี้มีไหมครับอ่ะอีกองค์หนึ่งนะครับเอาองค์เต็มๆองค์นี้ก็แตกไม่ค่อยอยากจะจับเลยนะ องค์นี้แล้วกันนะครับอ่ะด้านหลัง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะดูความมันนะไหมครับ นี่แหละครับความแห้งนะครับกับความเหลืองนวลนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ที่วันนี้นะครับผมจะมา อยากให้เพื่อนๆพี่เห็นนะครับเนาะว่า มันคือธรรมชาติความเก่าของผงหรือว่าปูนนะครับที่ ไม่อยากให้มองข้ามนะครับผมนะวันนี้นะครับเนาะก็อาดูหนังสืออีกทีแล้วกันนะครับผมไม่ได้พูดมโนนะครับเห็นไหมครับ เอาองค์ดาราที่อยู่ข้างหน้าเลยด้วยกันนะครับเนาะนี่นะครับเนาะแล้วก็เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะเหลืองนวลอันนี้ก็ เห็นไหมครับ ของอาจารย์ท่านต่างๆนะครับมีชื่อนะพี่นะครับเนาะ ที่ นะครับเป็นคนในวงการนะครับผมนะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็นะครับ องค์แชมป์นะครับผมนะนะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับนี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับมันเป็นธรรมชาติความเก่าของ ผงนะครับกับปูนนะครับคุณพี่นะครับในยุคก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็พอดี นึกอยากทำนะพี่นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครนะนะครับผมนะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมใช้ดูแล้วกันนะพี่นะครับเพราะพระพี่นะครับ พระทุกองค์นะครับเนาะมัน มันศึกษากันได้นะครับเนาะ ก็สมมุตินะครับที่ เรารู้ๆกันนะครับเนาะ พระสมเด็จโตนะครับ พระสมเด็จนะครับเนาะพระสมเด็จหรือพระหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยนะไม่มีเนี่ย นะครับสมเด็จโตสร้างนะครับศิษย์ท่านก็สร้าง มาต่อนะพี่นะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับ ยุคท่านเสร็จก็ศิษย์สร้างลงมานะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเห็นไหมครับพิมพ์ ไปทางอาจารย์จุ้มอาจารย์แจ้นะครับนะครับเห็นไหมครับ เขาก็มีสร้างต่อๆกันมานะพี่นะครับพระหลวงพ่อปานนะครับ ที่ผมลงคลิปไปวันก่อนนะครับเนาะ ท่านก็มีสร้างต่อๆกันมานะครับนะพอหลุดหลวงพ่อปานนะครับเนาะก็มี นี่นะครับถ้ามันมีธรรมชาติความเก่านะครับเนาะพอหลุดหลวงพ่อปานมาก็จะมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับศิษย์ท่านนะครับเนาะ หลวงพ่อขันนกกระจาบนะครับแล้วก็วัดบางนมโคเองก็ออกเองที่วัดนะครับแล้วก็เรียกศิษย์เรียกลูกหามาช่วยเสกนะครับ เขาก็มียุคหลังๆลงมาพี่นะครับถ้าคนเล่นพระนะครับแล้วเขาจะอนุรักษ์พระนี่นะครับพระเนื้อหาดีๆนะครับเนื้อหาดีๆนะครับ เขาจะไม่ตีเกนะพี่นะครับเขาจะหาที่ลงให้พระนะพี่นะครับพอพระเนื้อหาดีๆนะครับ มันก็คือเปอร์เซ็นต์มัน แท้สูงนะพี่นะครับแต่ จะถึงจะถึงต้นตำรับหรือเปล่านะครับหมายถึงว่าจะถึง อาจารย์ใหญ่หรือเปล่านะครับเนาะ มันก็อีกเรื่องนึงนะนะครับไม่ใช่แบบ อะไรวะข้าไม่เคยเห็นนะไม่ใช่อย่างเดียวไม่ใช่นะพี่นะครับ เขามี อาจารย์แล้วเขาก็จะมีศิษย์สร้างต่อๆกันมานะครับผมนะมันก็เป็นธรรมดาของการสร้างพระนะครับผมนะแต่พระสมเด็จนะครับผม ก็พอเล่นแรกๆนะครับเล่นสมเด็จโตนะครับแล้วก็มาโผล่ ศูนย์เก้าหนึ่งห้าเลยนะครับที่มีราคาแบบนี้นะครับแล้วคือแล้วระหว่างทางมันหายแบบนี้นะครับ นะครับหลวงปู่ปั้นก็เล่นวงแคบนะครับเล่นแค่หลวงปู่ภู นะครับแต่ หลวงปู่อื่นๆที่สร้างมาที่ศิษย์สมเด็จที่ศิษย์สมเด็จโตเยอะแยะนะครับไม่ค่อยมีใครกล่าวถึง นะครับก็มาแพงก็ศูนย์เก้าหนึ่งห้าเลยนะครับเนาะ นะครับก็ มันอาจจะเป็นว่าพระมันมีวนเวียนในสนามแล้วก็ข้อมูลนะครับข้อมูลการเล่นหามัน มันไม่มันไม่ทั่วถึงเหมือนโลกโซเชียลทุกวันนี้นะคุณพี่นะครับเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะวันนี้เพื่อนพี่นะครับโอ้ยี่สิบสองนาทีแล้วนะครับนะ ก็ยาวหน่อยนะเพื่อนพี่นะครับก็ ไปทำงานมาก็จับต้นจนปลายไม่ถูกก็นึกอยากจะพูดมาตั้งแต่ วันสองวันที่แล้วนะเพื่อนพี่นะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้เรียงอะไรก็พูด เพื่อนๆพี่ก็จับต้นจนปลายเอาแล้วกันนะครับเพราะผม แต่จริงๆอ่ะผมอยากจะสื่อแค่นี้แหละครับเนาะเนื้อเนื้อเหลืองนวลกับความแห้งนี่แหละครับเนาะที่อยากจะให้ ที่อยากจะให้แบบใช้ดูนะพี่นะครับเนาะนะครับ ของคลิปวันนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกดติดตามช่องกดไลค์คลิปนะครับเนาะ ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ